อาหารเย็นสำหรับท่านใดที่อยากลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำขิงหนึ่งแก้วค่ะ ใช้พวกมันต้มมันเทศ มันม่วงแทนฟักทองก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ทานเยอะก็เพิ่มไข่เป็นสองฟอง เอาไข่แดงออกฟองหนึ่ง